นะครับก็จะมานำเสนอนะครับกระบวนการการนิเทศการศึกษาแบบ PDCA โดยใช้เทคนิคการเสริมพลังนะครับ 7 ขั้นตอน จะมีสมาชิกดังนี้นะครับ 1. นางสาวประภากร พิทักษา 2. นางสาวสุพิชารักษาทรัพย์ 3. นายกฤษดาภูจอมจิต และ 4. นายนฤบดินทร์หวังรวมการครับ ครับมา พบกับโรงเรียนมหึมาวิทยาลัยนะครับ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ มีทักษะ และความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัยมากขึ้นค่ะ 2. เพื่อปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทของโรงเรียนในยุคปัจจุบันค่ะ 3. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ 4. สร้างขวัญกำลังใจให้กับครูผู้สอน และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ครับในส่วนของกระบวนการนะครับ เราทางโรงเรียนมหึมาวิทยาลัยนะครับ ได้คิดค้นนะครับโมเดลโดยชื่อว่ามหึมาโมเดลนะครับ <laughs> โดยมีนวัตกรรมนะครับ การจัดการนิเทศนะครับ โดยใช้หลักของ PDCA นะครับ คือกระบวนการที่เป็นสากลนะครับ แล้วก็เราได้ใช้หลักของการเสริมพลังนะครับ มาร่วมด้วย โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากนะครับในส่วนของขั้น P นะครับก็คือการวางแผนนะครับ เราก็ได้ นำหลักการของหลักของการเสริมพลังเข้ามาช่วยในการจัดการนิเทศนะครับ ก็คือมีการร่วมสร้างความตระหนักนะครับ การ ร่วมพลังค้นหานะครับ แล้วก็ร่วมพลังพัฒนานะครับ ในส่วนของ D นะครับ ขั้นการลงมือทำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการร่วมพลังสร้างเป้าหมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ C ครับเช็คก็คือการตรวจสอบนะครับ ก็จะเป็นการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สู่การพัฒนาและแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของ A นะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหานะครับ เป็นการ ลงมือแก้ปัญหาและเผยแพร่สู่มวลชนนะครับ โดย จุดประสงค์นะครับ ที่ เราได้สร้างโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ เริ่มจากการ Input นะครับ ข้อมูลก็คือในเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับ จากต้นสังกัดแล้วก็นโยบายต่างๆที่มีจากหน่วยงานนะครับที่ดูแลเราอีก ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ รวมถึงวิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายของโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Output นะครับ ก็คือเน้นไปที่ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขนะครับ แล้วก็ ครูนะครับเป็นผู้จัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก แล้วก็โรงเรียนได้รับความการยอมรับจากภายนอกนะครับ ครับ ในส่วนของจุดเน้นนะครับ เราจะให้ผู้นำเสนอท่านต่อไปได้นำเสนอครับ
ค่ะสำหรับจุดเน้นนะคะ เราจะเน้นไปที่พัฒนาครูสู่ผู้เรียนนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและหลักสูตรให้ทันสมัยนะคะ โดยมีวิธีการนะคะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เช่น ให้คุณครูทำเป็น QR code สำหรับเอกสารที่จะใช้ในการนิเทศนะคะ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อลดเอกสารภาระในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ลดระยะเวลาในชั้นเรียนด้วยค่ะ
ครับสำหรับ ทดสอบครับสำหรับกลุ่มของเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ